ว่าด้วยเรื่องไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบันทึกโบราณบรรยายลักษณะไว้ว่าอย่างไรกันแน่นะครับ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นายทหารจากจังหวัดพิษณุโลกได้ไปเรียนหลักสูตรนายร้อยที่สรปราณบุรี ก็ได้ไปเยี่ยมหลวงอาที่วัดสับพังเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ได้อ่านหนังสือใบข่อยสมัยก่อนนะครับ ว่ามีใจความเรื่องไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พอสรุปได้ดังนี้ไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นไก่ที่ได้มาจากบ้านกลาง รูปร่างลักษณะนะครับ เหลืองแก่หางยาวดังฝอนข้าว หน้าหงอนบาง กลางหงอนสูง หน้านกยูง มีเกล็ดพิเศษอีกสี่เกล็ดด้วยกัน ต้องดูที่นิ้วดังนี้ หนึ่ง เกล็ดเสือซ่อนเล็บ สอง เกล็ดเหน็บชั้นใน สาม เกล็ดชัยบาดาล แล้วก็สี่ เกล็ดผานศัตรูรูปร่างไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสูงโปร่งคอยาวน่องสิง ลักษณะเดือยดำทั้งสองข้าง เล็บขาวปากขาว ข้อมูลนี้นะครับก็มาจากบันทึกที่พบตามความเชื่อเท่านั้น พลตรีรวมศักดิ์ชัยโกมินทร์ ผบ.พลสี่ ตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สอแสวงหาเรื่องไก่ของพระนเรศวรมหาราช ตามความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งมาหลายปี และก็ได้พบกับนายทหารดังกล่าวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่เมืองพิษณุโลกนะครับ